ในขณะนี้นะคะขบวนรถยนต์พระที่นั่ง กำลังเคลื่อน ออกจากอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะ โดยลำดับแรกจะเป็น สมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร จะได้เดินนำขบวนเชิญพระบรมศพ ลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น 16 โดยมีคณะแพทย์ และพยาบาลที่ถวายการรักษาพยาบาลนะคะเลื่อนพระแท่นพยาบาลเชิญพระบรมศพเข้าสู่ลิฟต์และ เคลื่อนขบวนรถ พระบรมศพนะคะ เมื่อรถ พระบรมศพได้เคลื่อนออกจากโรงพยาบาล ศิริราช โดยมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์นะคะจะได้เสด็จตามพระบรมศพนั้น ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์จะเชิญพระบรมศพขึ้นสู่รถ เชิญพระบรมศพ ที่เทียบรออยู่หน้าประตูทางเข้าลิฟต์ชั้นใต้ดิน และนายแพทย์และพยาบาลที่ถวายการรักษาก็จะตามเสด็จไปด้วยค่ะ
ในพิธีเคลื่อนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ที่สำนักพระราชวังนั้นจะมีการเคลื่อนพระบรมศพออกจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะเพื่อมาประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โดยตลอดเส้นทางที่เคลื่อนขบวนผ่านนั้นนะคะจะมีการปิดการจราจรชั่วคราวในเส้นทางดังกล่าวและเพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนที่ประสงค์มาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมส่งเสด็จและเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยค่ะ สำหรับเส้นทางที่ปิดการจราจรนั้นประกอบไปด้วยถนนพรานนกนะคะจากแยกพรานนกถึงแยกศิริราชถนนอรุณอมรินทร์จากแยกอรุณอมรินทร์แยกศิริราชแยกวังเดิมถนนราชดำเนินในจากแยกผ่านพิภพแยกป้อมเผด็จถนนหน้าพระลานจากแยกป้อมเผด็จถึงท่าช้างและถนนมหาราชจากแยกท้ายวังถึงท่าช้างค่ะ
สำหรับขบวนรถเชิญพระบรมศพนี้นะครับ ได้เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับโดยออกจาก ประตูที่ 8 ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ แล้วเลี้ยวขวา แยกศิริราชครับ ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำอรุณอมรินทร์ แล้วไปเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แยกอรุณอมรินทร์เพื่อขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า และจากนั้นก็จะเลี้ยวขวาเมื่อถึงถนนราชดำเนินใน เลี้ยวขวาเลาะไปตามพระบรมมหาราชวังครับ และสุดท้ายก็จะเลี้ยวซ้าย เพื่อเข้าไปยังประตูวิเศษชัยศรีนะครับ ซึ่งทั้งสองข้างทางนั้นก็จะเต็มไปด้วย ข้าราชการรวมไปถึงพสกนิกร ที่มา เฝ้า ทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จเป็นครั้งสุดท้ายด้วยกันนะครับ
ค่ะและในช่วงขณะนี้นะคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยได้ทำการถ่ายทอดสดพิธีเคลื่อนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ มายังภายในพระบรมมหาราชวังค่ะซึ่งบริเวณโดยรอบเส้นทางนั้นก็จะมีประสบกนิกรชาวไทยแต่งกายชุดไว้ทุกข์ได้เดินทางกันมาจับจองพื้นที่เพื่อเฝ้ารอการเคลื่อนพระบรมศพค่ะ
ท่านผู้ชมคะเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 นะคะนับเป็นวันแห่งความเศร้าโศกเสียใจที่สุดในชีวิตนะคะของประชาชนชาวไทยทุกคนที่ได้รับทราบประกาศสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตรสวรรคต เชื่อว่าทุกคนนะคะอยู่ในสภาวะเดียวกันค่ะคืออยู่ในความอาลัย ซึ่งทางรัฐบาลเองนะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนนั้นอดทนอดกลั้นทำหน้าที่ของตนเองต่อไปอย่างดีที่สุดนะคะผ่านช่วงเวลาโศกเศร้านี้ไปให้ได้สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนค่ะจะสามารถทำต่อไปได้ก็คือการทำความดีและการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้พระราชทานไว้ให้กับคนไทยและประเทศไทยมาตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานถึง 70 ปีค่ะ
พสกนิกร หลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศ แต่งกายไว้ทุกข์ และอย่างที่ท่านได้รับชมการถ่ายทอดกันไปในช่วงแรกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า พระสงฆ์นิกรชาวไทยนั้น มีความจงรักภักดี รักเคารพและเทิดทูน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมากมายเพียงใด มากจนเกินคำบรรยายที่จะหลั่งไหลออกมาได้ทั้งหมดนะครับ บรรยากาศอันเศร้าสลดนี้คงจะเป็น สิ่งที่ดีที่จะทดแทน คำบรรยายทั้งหลาย ที่พวกเราประสบนิกรชาวไทยคงมี หัวใจดวงเดียวกัน ซึ่งวันนี้ดวงใจของเราทุกคน ก็คงจะต้องยอมรับนะครับว่าสลายไป พร้อมกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ยังมีโอกาส ได้อยู่บนผืนแผ่นดินไทยและมาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่จะถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลกและทรงเป็นที่รักยิ่งของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงครองสิริราชสมบัตินั้น ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ และมีพระราชจริยวัตรที่งดงาม ทรงเป็นแบบอย่าง และทรง บำเพ็ญให้เราเห็น นะครับว่า พระองค์ทรงปกครองพวกเราอย่างไร พระองค์นั้นทรงสละ เวลาของพระองค์สละความสุขส่วนพระองค์ ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อต้องการเห็นพวกเรา ชาวไทยทุกคนนั้นประสบความสุข จนมีคำกล่าวได้ว่าไม่มีที่ใดบนผืนแผ่นดินไทย ที่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินไปไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นที่ที่ตรากตรำ ยากลำบากทุรกันดารเพียงใด พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไป ให้ถึงทุกที่นะครับ เชื่อว่า ท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะประจักษ์แก่ใจดีนะครับว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้น ทรงทุ่มเททั้งกำลังพระวรกายและพระราชฤทัยมากมายเพียงใด ในการที่พระองค์ทรงดูแลพวกเรา ให้มีความสุข ให้ประเทศไทยเป็นไทย ให้คนไทยได้ภาคภูมิใจในชาติไทยของเรา และตลอดจนลูกหลานของเรา ได้อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร อย่างมีความสุขตราบเท่าทุกวันนี้ได้อย่างไร บรรยากาศวันนี้แหละครับ จะเป็นวันหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดี ของประสบนิกรชาวไทย ที่พร้อมใจกันมาร่วมส่งเสด็จ สู่สวรรคาลัยนะครับ
ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะร่วมส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยการรักษาแผ่นดินของพ่อด้วยความรักและความสามัคคีตลอดไปค่ะ
เป็นที่ประจักษ์กันดีนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้น มิเคยทรงทอดทิ้งพระสงฆ์นิกรของพระองค์เลยนะครับ โดยทรงยึดมั่นในพระราชปณิธาน ที่ทรงบำเพ็ญตามคำขอของคนไทยทั้งชาติอย่างแท้จริงนะครับ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปแล้วท่านจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร ในท้องถิ่นต่างๆทั่วทุกภูมิภาคอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่พระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อพุทธศักราช 2489 ตราบจนปัจจุบันนี้ ก็เป็นเวลาร่วม 70 ปีนะครับ ซึ่งพระองค์ทรงงานหนัก พระราชกรณียกิจทั้งหลายคงเป็นที่ประจักษ์ และยืนยันถึงพระราชฤทัย ที่ทรงห่วงใย พระสกนิกรของพระองค์ผู้อยู่ใต้เบื้องพระบรมโพธิสมภาร พระองค์ทรงปกครองพวกเราด้วยทศพิธราชธรรม นำความสุข มายังพวกเรา ตลอดจนสังคมประเทศชาติ และพระราชทาน โครงการพระราชดำริมากมายหลากหลายโครงการ และพระราชทานแนวราชดำริต่างๆ ที่ทำให้ พวกเรานั้นได้ นำไปประพฤติปฏิบัติ
ขณะนี้นะคะขบวนรถเชิญพระบรมศพนั้นได้กำลังเคลื่อนขึ้นสู่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ สำหรับพวกเรานะคะประสบนิกรชาวไทยทุกคนนั้น การจะแสดงความจงรักภักดีและความอาลัยที่ดีที่สุดนั้นก็คือการเจริญรอยตามพระยุคลบาทสืบสานพระราชปณิธานนะคะที่จะรักษาเอกราชอธิปไตยความสมบูรณ์พูนสุขและความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองตลอดจนการปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสที่ได้เคยพระราชทานไว้ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 ในราชวงศ์จักรี เสด็จขึ้นครองราชย์ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ในฐานะประมุขแห่งรัฐเป็นเวลายาวนานที่สุดในโลกค่ะ พระองค์ได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระภัทรมหาราชมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐยิ่ง ต่อมานะคะได้มีการถวายพระราชสมัญญาใหม่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ค่ะ และพระภูมิพลมหาราชอนุโลมธรรมเนียมเช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงได้รับพระราชสมัญญาว่าพระปิยมหาราช ซึ่งประชาชนทั่วไปนิยมเรียกพระองค์ว่าในหลวงนะคะ
ซึ่งเราทุกคนนะคะต่างก็ทราบกันดีว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นได้ทรงงานหนักมากในทุกๆด้านเพื่อปวงชนชาวไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจทางด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพระราชกรณียกิจทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ พระราชกรณียกิจทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข พระราชกรณียกิจทางด้านศาสนาและพระราชกรณียกิจทางด้านการกีฬาอีกด้วยค่ะ
หลังจากการเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็ยังนอกจากยังความเศร้าสลด เสียใจ แก่ประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกหมู่เหล่าแล้วนะครับ ทางการต่างประเทศนั้น ก็ยังได้แสดงความเสียใจ ต่อการเสด็จสวรรคตของพระองค์อีกด้วยนะครับ อย่างเช่นนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐ ก็ได้เผยแพร่แถลงการณ์ของนายธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐระบุว่า ในนามของประชาชนแห่งสหรัฐอเมริกาข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และขอแสดงความเสียใจยิ่งต่อประสบนิกรชาวไทยในการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นมิตรที่ใกล้ชิดของสหรัฐอเมริกาและทรงเป็นพันธมิตรที่ทรงค่ายิ่งของประธานาธิบดีสหรัฐ หลายคน ข้าพระพุทธเจ้าได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าเฝ้าเมื่อคราวเยือนประเทศไทยในปี 2555 ข้าพระพุทธเจ้ายังรำลึกได้ถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามและน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทย ทั้งยังเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระองค์เดียวที่ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่ได้อาศัยใต้ร่มพระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานอย่างไม่ทรงไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ในการพัฒนาบ้านเมือง ทรงอุทิศพระองค์ด้วยความแน่วแน่เพื่อยกมาตรฐานความเป็นอยู่ของราษฎร ด้วยพระปรีชาสามารถด้านการริเริ่มสร้างสรรค์ ตลอดจนทรงใฝ่พระทัยในนวัตกรรม พระองค์ได้ทรงคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเป็นที่ยกย่องไปทั่วโลก น้ำพระราชฤทัยที่ทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยโดยเสมอมาจะเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่ชนรุ่นหลังจักเทิดทูนสืบไป ข้าพระพุทธเจ้าและประชาชนชาวอเมริกันขอยืนเคียงข้างพี่น้องชาวไทยร่วมอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช นั่นก็เป็นเพียงตัวอย่างนะครับของทั้งต่างประเทศที่ได้ร่วมกันแสดงความอาลัย ต่อการเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย จะเห็นได้ว่า พระเกียรติยศ ของพระองค์นั้น ปรากฏ เกริกไกรขจรกระจายไปทั่วโลก จนถึงมีคำกล่าวที่ว่าพระองค์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก บรรยากาศอันเงียบสงัด และเศร้าสลดในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ ว่าพระองค์ มีพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ต่อประสบนิกรชาวไทยมากมายเพียงใดครับ
ท่านผู้ชมคะหลังจากที่ขบวนรถเชิญพระบรมศพถึงพระบรมมหาราชวังแล้วนะคะรถเชิญพระบรมศพจะเทียบด้านในประตูพรหมโสภาค่ะและทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์จะเชิญพระบรมศพลงจากรถนะคะเชิญพระบรมศพขึ้นสู่พระที่นั่งพิมานรัตยา และเมื่อเชิญพระบรมศพขึ้นสู่พระที่นั่งพิมานรัตยาแล้วถึงที่พระแท่นส่งพระบรมศพ นายแพทย์และพยาบาลค่ะจะเชิญพระบรมศพนะคะขึ้นบรรทมที่พระแท่นเพื่อเตรียมการส่งน้ำพระบรมศพในช่วงเวลา 17 นาฬิกาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะก็จะได้นำภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมในช่วงต่อไปนะคะ